สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองโรงเรียนวัดด่านสำโรงนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูนิพนธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการเรียนการสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สิบสอง แล้วนะครับ ในเรื่อง ที่ครูจะสอนในวันนี้ก็คือเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ เราเรียนมาแล้วนะครับในการเคลื่อนไหวร่างกาย แบบอยู่กับที่นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกาย แบบเคลื่อนที่นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่ มีอุปกรณ์มาประกอบ ซึ่งจะมีอุปกรณ์อะไรมาประกอบในการเคลื่อนไหวบ้างนั้น เรามาดูกันเลยนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่หรือเคลื่อนที่ก็ได้นะครับ ซึ่ง ครูได้สอนไปแล้วนะครับ อยู่กับที่แล้วก็เคลื่อนที่นะครับ แต่สัปดาห์นี้ก็จะมีอุปกรณ์มานะครับ ซึ่งจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ก็ได้ เคลื่อนที่ก็ได้ แต่จะมีอุปกรณ์เข้ามาเพิ่มแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งจะต้องมีการใช้ทักษะในการควบคุมหรือบังคับวัตถุหรืออุปกรณ์นั้นๆนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับการ ใช้มือใช้เท้าแล้วก็ส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ ซึ่งใช้ได้ทั้ง ทั้งร่างกายเลยนะครับ ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบก็มีดังนี้นะครับ อ่ะอย่างแรกเลยนะครับ การจับอ่าการจับนี่ก็จะเป็นการใช้มือนะครับ เป็นการใช้มือคว้ากำหรือยึดวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ อ่าหรืออ่าอยู่กับที่นะครับ มีหลายลักษณะ เช่น การจับปากกา การจับลูกบอลเป็นต้นนะครับ จากภาพนะครับ จากภาพที่ครูได้ยกตัวอย่างมาก็จะเป็นการจับ บอลนะครับอ่าก็ การจับก็มีหลายอย่างนะครับถ้าในการเรียนการสอนก็จับปากกา จับสี จับไม้บรรทัด ทุกอย่างจะใช้มือจับ แทบจะทั้งสิ้นนะครับถ้าเป็นการเล่นกีฬาการออกกำลังกายก็จับลูกบอลเนี่ยเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือการจับ อ่ะต่อไปเป็นการคีบครับ การคีบเนี่ยก็จะเป็นการบังคับ ควบคุมอวัยวะในร่างกายหรือวัตถุที่มีลักษณะยาวนะและมีสองข้างเช่น นิ้วมือ แขน ขานะครับ เพื่อใช้หนีบหรือคีบวัตถุนะครับ ก็คือ การใช้อวัยวะในร่างกายในการ หนีบหรือคีบวัตถุนะครับอย่างตัวอย่าง ในรูปก็จะเป็นใช้มือคีบลูกปิงปองนะครับถ้าเป็นแขนขาก็อาจจะใช้หนีบ ลูกบอลเนี่ยซึ่งมี ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ การใช้หนีบหรือคีบจับวัตถุ ให้เคลื่อนที่ไปในทิศทางที่ต้องการโดยไม่หล่นก่อนถึงจุดหมายนะครับ เช่นการ ใช้ตะเกียบคีบเส้นบะหมี่ ใช้มือคีบลูกปิงปองนะครับ การคีบเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับ กิจกรรมในชีวิตประจำวันนะครับ การใช้ การใช้ตะเกียบเนี่ยก็จะเป็นการรับประทานอาหารใช่ไหมครับเช่นใช้ตะเกียบคีบลูกชิ้นใช้ตะเกียบคีบเส้นบะหมี่คีบเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นต้นนะครับ หรือการใช้มือคีบลูกปิงปอง เพื่อ ฝึกทักษะในการคีบหรือเพื่อการเคลื่อนที่เพื่อการออกกำลังกายยังไงก็ได้เพื่อเป็นการฝึกสมาธิได้หมดครับอันนี้ก็คือเป็นการคีบนะครับ ต่อไปเป็นการโยนหรือการขว้างครับ ซึ่งเป็นการใช้มือข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างก็ได้นะครับในการ การผลักดันหรือส่งวัตถุ ที่จับอยู่ให้ลอยออกไปจากตัวเช่นโยนลูกบอลการขว้างลูกบอลอันนี้เราจะ เจอค่อนข้างบ่อยครับ ซึ่งนักเรียนอาจจะเคยปฏิบัติมาแล้วนะครับในการเรียนวิชาพละศึกษานะครับซึ่ง ส่วนมากครูก็จะให้ฝึกโยนลูกบอลนะครับ จับคู่โยนลูกบอลให้เพื่อน เป็นการโยนมือเดียวโยนสองมือนะครับโยนลูกบอลในลักษณะ บอลอยู่ข้างหน้าหรือ การโยนลูกบอลที่บอลอยู่เหนือศีรษะนะครับแล้วแล้วแต่เราจะฝึกครับซึ่งมีหลายประเภทด้วยกันนะครับหรืออาจจะเป็นการขว้างการขว้างก็สามารถจะใช้มือเดียวนะครับเช่น ขว้างลูกบอลขว้างลูกเทนนิสส่วนมากเราจะใช้ กับวัตถุที่มีขนาดเล็กนะครับมือเราสามารถที่จะจับข้างเดียวแล้วขว้างได้นะครับแต่วัตถุที่มีขนาดใหญ่เช่น ลูกบอลลูกบอลเล่อะไรพวกนี้นะครับซึ่งมีขนาดใหญ่เราจะใช้สองมือในการโยนหรือการขว้างนะครับจากตัวอย่างในภาพนะครับก็จะเป็นการโยนลูกวอลเลย์บอลให้เพื่อนนะครับ อ่าซึ่ง เราจะสังเกตคนที่โยนนะครับจะใช้สองมือในการโยนเห็นไหมสองมือโยนสองมือรับนะครับซึ่งวัตถุมีขนาดใหญ่เราไม่สามารถที่จะรับมือเดียวได้นะครับก็คือการโยนการขว้างก็ เป็นการส่งวัตถุที่อยู่ในตัวเราเนี่ยให้ลอยออกไป ห่างจากตัวเรานั่นเองนะครับ อ่ะนะครับตัวอย่างนี้ก็เป็นการ การขว้างลูกบอลนะครับอันนี้คือการขว้างก็คือเราจะใช้มือเดียวเห็นไหมครับถ้าเราสามารถ จับมือเดียวได้เราก็จับมือเดียวนะครับอ่า อ่ะอีกภาพหนึ่งนะครับก็เป็นการโยนลูกบอลเข้าตะกร้านะครับเห็นไหมครับ อ่าก็จะมีคนหนึ่งอ่าจับตะกร้าไว้แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยโยนลูกบอลเพื่อให้ลูกบอลเนี่ยเคลื่อนที่เข้าไปในตะกร้านะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานของอ่าการเล่นกีฬาแชร์บอลนะครับแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆอาจจะเป็น พื้นฐานของการเล่นบาสเกตบอลนะครับนี่ก็เป็นการ เคลื่อนไหว โดยที่ใช้อุปกรณ์ประกอบในการโยนหรือการขว้างนั่นเองนะครับ อ่ะต่อไปการเตะครับการเตะเนี่ยเป็นการออกแรงเหวี่ยงเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปยังเป้าหมายหรือเพื่อ วัตถุครับให้เคลื่อนที่ออกไปจากไกลตัวนะครับเช่นการเตะลูกบอลนะครับอาจากในภาพนะครับภาพตัวอย่างเนี่ยก็เป็นการเตะลูกบอลนะครับแต่เขาใช้ลูกวอลเลย์บอลนะครับการเตะจริงๆเนี่ยควรจะใช้ลูกฟุตบอลหรือลูกฟุตซอลนะครับ ถ้าเป็นสนามหญ้าเราก็ใช้ลูกฟุตบอลซึ่งมีขนาดใหญ่แล้วก็มีขนาดที่เบานะครับแต่ถ้าเป็นสนามที่เป็น ปูนเป็นซีเมนต์ต่างๆเนี่ยนะครับหรือพื้นยาง เราก็ใช้ลูกฟุตซอลซึ่งจะมีขนาดเล็กกว่าลูกฟุตบอลนะครับแล้วก็มีขนาด น้ำหนักที่หนักกว่านะครับ การเตะก็จะมีหลายรูปแบบด้วยกันนะครับอ่าจะเป็นการเตะข้างเท้าด้านในข้างเท้าด้านนอกนะครับหรือเป็นการเตะหลังเท้านะครับ จุดประสงค์ก็เพื่อส่งวัตถุเนี่ยที่อยู่ในตัวเราเนี่ยให้ เคลื่อนที่ ห่างจากตัวเราออกไปโดยใช้ เท้าเป็นหลักนะครับการเตะเราจะใช้เท้านะครับการโยนเนี่ยใช้มือการเตะก็ใช้เท้านั่นเองนะครับ อ่าต่อไปการเดาะนะครับการเดาะเนี่ยก็มีทั้งการใช้มือแล้วก็การใช้เท้านะครับ การเดาะเป็นการควบคุมทิศทางของอุปกรณ์หรืออวัยวะในร่างกายนะครับเพื่อออกแรงกระทบต่อ วัตถุที่ตกลงมาเพื่อให้วัตถุเนี่ยกระดอนขึ้นไปนะครับในทิศทางที่ต้องการนะครับเช่นการเดาะปิงปองการเดาะลูกตะกร้อ การเดาะลูกบอลนะครับเอาง่ายๆคือการเดาะเนี่ย เป็นการออกแรงต่อวัตถุคืออะไรก็ได้นะครับที่ วัตถุเนี่ยหล่นลงมาแล้วให้กระดอนขึ้นไปใหม่ใช่ไหมครับวัตถุตกลงมากระดอนขึ้นไปใหม่นะครับอย่างตัวอย่างรูปแรกก็คือเป็นการเดาะลูกปิงปองใช่ไหมครับ เมื่อลูกปิงปองตกลงมากระทบกับไม้นะครับก็จะ กระดอนหรือเด้งขึ้นไปใหม่นะครับแล้วก็ตกลงมาแล้วก็เด้งขึ้นไปอันนี้ก็คือ การเดาะโดยโดยใช้มือนะครับเป็นการเดาะลูกปิงปองตัวอย่างนะครับ ต่อไปเป็นการเดาะลูกตะกร้อนะครับ พอลูกตะกร้อเนี่ยเราจะใช้เท้านะครับลูกตะกร้อก็จะ ตกลงมากระทบกับ กับข้างเท้าด้านในนะครับแล้วก็ กระดอนหรือเด้งขึ้นไปใหม่นะครับแล้วก็ตกลงมา กระทบกับด้านเท้าข้างในนะครับ ซึ่ง การใช้เท้าเนี่ยก็อาจจะเป็น ข้างเท้าด้านในหรือหลังเท้าก็ได้นะครับที่นิยมกันการการเดาะลูกบอลหรือลูกตะกร้อนะครับ ใช้หลังเท้าหรือ ข้างเท้าด้านในเป็นหลักครับเราจะไม่ใช้ข้างเท้าด้านนอกนะครับซึ่ง จุดกระทบมันอาจจะ ยากนิดนึงครับอันนี้ก็คือการเดาะนะครับเป็นการเคลื่อน ไหวโดยใช้อุปกรณ์ประกอบอุปกรณ์ประกอบในที่นี้ก็คือลูกปิงปองไม้ปิงปองหรือ ลูกตะกร้อลูกฟุตบอลนะครับ อ่ะนะครับการเคลื่อนไหว อ่าต่อไปเป็นการเคาะหรือการตีนะครับ ในการใช้อุปกรณ์ประกอบ เป็นการเคลื่อนไหวโดยใช้มือหรืออุปกรณ์กระทบ วัตถุหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นการเคาะประตูหรือการใช้ไม้กลองตีกลองอ่ะนะครับเอาง่ายๆก็คือการเคาะเนี่ยก็เป็นการ ใช้อุปกรณ์ในการ ตีกระทบลงไปกับวัตถุซึ่งอะไรก็ได้นะครับอ่าอย่างตัวอย่างนะครับก็เป็นการใช้ไม้นะครับใช้ไม้กลองตีกลองนะครับอันนี้ก็เป็นคือการเคาะการกระทบ การตีลงไปนะครับ อ่ะต่อไปนะครับความปลอดภัยในการเคลื่อนไหวนะครับเมื่อเรามีการเคลื่อนไหวนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบ อยู่กับที่หรือเคลื่อนที่หรือมีอุปกรณ์ประกอบเข้ามานะครับแต่หลักๆแล้วในการเคลื่อนไหวจะต้องมีความปลอดภัยในการเคลื่อนไหวด้วยนะครับ ซึ่งความปลอดภัยนั้นเราจะปฏิบัติได้ยังไงบ้างมาดูกันเลยนะครับ หนึ่งนะครับที่เราจะทำให้ปลอดภัยเลือกท่าทางการเคลื่อนไหวที่เหมาะสมกับความสามารถ ของร่างกายเพศและก็วัยของเรานะครับเราต้องเลือก การเคลื่อนไหว ให้เหมาะสมกับตัวเรานะครับ สมมติ คนที่มีน้ำหนักเยอะใช่ไหมครับ การวิ่งระยะไกลก็อาจจะไม่เหมาะกับตัวเราใช่ไหมครับ ก็อาจจะเป็นการเคลื่อนไหวที่อุปกรณ์ประกอบเป็นการโยนลูกบอลเข้าตะกร้าโยนลูกบอลเข้าห่วงนะครับเป็นต้นอันนี้ก็คือ ตัวอย่างครับ อ่ะต่อไปข้อที่สองนะครับการควบคุมการเคลื่อนไหวของตนเองให้มั่นคงในขณะปฏิบัติครับอ่าอันนี้ ใช้ได้แทบจะทุกอย่างทั้งในการเคลื่อนไหวหรือในชีวิตประจำวันนะครับเราจะต้องมีการควบคุมการเคลื่อนไหวตนเองให้มั่นคงนะครับถ้าเราควบคุมตนเองนะครับหรือการเคลื่อนไหวไม่มั่นคงเนี่ยเราก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บเช่น เราเดินไปเนี่ยนะครับ เมื่อเราควบคุมการเดินไม่ดีก็อาจจะลื่นหกล้มถูกไหมครับการเดินขึ้นบันไดลงบันไดใช่ไหมครับถ้าเราเหยียบไม่ดีก็อาจจะลื่นหกล้มได้ใช่ไหมครับหรือพื้นที่ลื่นๆอาจจะเกิดการบาดเจ็บได้นะครับการควบคุมการเคลื่อนไหวของตนเองให้มั่นคงหรือให้ ให้ฐานหรือ การเหยียบการเดินของเรามั่นคงเนี่ยจะเป็นการสร้างความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของเรานะครับ อ่ะต่อไปนะครับ ตรวจอุปกรณ์ก่อนใช้งานและเลือกใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับกิจกรรมที่ปฏิบัตินะครับ อ่าอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราใช้นะครับเราจะต้องดูก่อนว่ามีความปลอดภัยไหมอ่าชำรุดหรือเปล่านะครับเมื่อ อ่าอุปกรณ์ชำรุดเราก็ต้องการซ่อมแซมให้เรียบร้อยหรือเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับถ้าเราใช้อุปกรณ์ที่ อ่าไม่มีความปลอดภัยอุปกรณ์ที่ชำรุดมาใช้งานนะครับก็อาจจะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุครับ ต่อไปนะครับต้องมีสติและไม่ประมาทในการเคลื่อนไหวท่าทางต่างๆอันนี้ สติสัมปชัญญะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับทุกอย่างเราจะต้องไม่ประมาทต้องมีสติอยู่เสมอไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่างนะครับ การออกกำลังกายการเล่นกีฬาเนี่ยนะครับ สติความไม่ประมาทเนี่ยสำคัญมากนะครับถ้าเรา ประมาทเราก็อาจจะพลาดพลั้งนะครับ หรือการแข่งขันกีฬาถ้าเราประมาทคู่ต่อสู้เนี่ยโอกาสที่จะพ่ายแพ้ก็มีสูงนะครับเพราะฉะนั้นสติความไม่ประมาทนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากจำไว้นะครับ ต่อไปประโยชน์ของการเคลื่อนไหวครับครูได้สอนการเคลื่อนไหวมาแล้วนะครับทั้งแบบ อยู่กับที่เคลื่อนที่แล้วก็มีอุปกรณ์ประกอบนะครับซึ่งทุกอย่างมันมีประโยชน์ยังไงอ่ะมาดูนะครับการดำรงชีวิตของมนุษย์เนี่ยต้องอาศัยการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่นะครับในทุกๆวันเนี่ยเรามีการเคลื่อนไหวตลอดอยู่แล้วถูกไหมครับไม่มีใครอยู่นิ่งๆทั้งวันหรอกนะแต่เราตื่นนอนมาเราก็ต้องเคลื่อนไหวแล้วนะครับเพราะมนุษย์เนี่ยต้องการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่เพื่อทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะครับการหาอาหาร การเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ เพื่อหาความปลอดภัยเมื่อเกิดอันตรายครับเมื่อมีอันตรายต่อตัวเราใช่ไหมเราก็ต้องหาที่หลบหาที่กำบังนะ ซึ่งก็จะเป็นการเคลื่อนที่อีกแหละนะครับการอาจจะเป็นการเดินการวิ่งก็ได้นะครับ รวมทั้งการออกกำลังกายการเล่นกีฬาก็เป็นการเคลื่อนไหวอันนี้ เป็นการเคลื่อนไหวแน่นอนนะครับเพราะเราต้องเคลื่อนไหวแทบตลอดอยู่แล้วในการเล่นกีฬาในการออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภททีมหรือเป็นการวิ่งคนเดียวก็ต้องเคลื่อนไหวนะครับ เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บ ป่วยง่ายแล้วก็มีภูมิต้านทานโรคนะครับ การที่เราสามารถเคลื่อนไหวร่างกายขณะอยู่กับที่เคลื่อนที่และการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ ครับ ที่ถูกต้องเหมาะสมกับกิจกรรมที่ปฏิบัตินะครับก็จะช่วย สามารถปฏิบัติกิจกรรมในชีวิต ประจำวันได้อย่างปลอดภัยนะครับและก็มีประสิทธิภาพนะครับถ้า เรา เลือกใช้อุปกรณ์เลือกใช้ท่าทางให้เหมาะสมกับ เพศให้เหมาะสมกับวัยให้เหมาะสมกับร่างกายของเราเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะปฏิบัติกิจกรรมนั้นๆได้อย่างปลอดภัยมีประสิทธิภาพนะครับแล้วเราสามารถที่จะนำสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับในสำหรับเนื้อหาครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับและสิ่งที่ครูอยากจะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับในท้ายคลิปวิดีโอของคลิปนะครับก็ให้นักเรียนนั้นตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ทำงานส่งครูกันทุกคนทำงานส่งครูกันเยอะๆนะครับและที่สำคัญก็คือ รักษาตัวเองนะครับเว้นระยะห่างทางสังคม แมสหน้ากากอนามัยนะครับเมื่อต้องออกจากบ้านไปในที่ชุมชนนะครับอย่าลืมใส่ตลอดเวลานะครับเจลแอลกอฮอล์ล้างมือฆ่าเชื้อโรคนะครับเมื่อสัมผัสกับคนอื่นหรือได้รับสิ่งของจากคนอื่นก็ ล้างเจลล้างแอลกอฮอล์ให้ สะอาดนะครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้ครูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ